หนึ่งสองสาม
ครับผมนันทวัฒน์ ขันใจวงค์วันนี้จะมาสอนการต่อ PLC กับมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อันดับแรกนะครับ กด ซี เอ็ม ดี เก้า ศูนย์ อี เอ็กซ์ อี อี เอ็กซ์ อี เพื่อเพื่อเคลียร์โปรแกรมนะครับ ต่อไปเริ่มการโปรแกรมนะครับ กด Shift mon หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี mon หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี ต่อไปก็กด edit แล้วก็ อี เอ็กซ์ อี นะครับ ต่อไปเป็นการเริ่มนี้นะครับ กด เอ็กซ์ ดับเบิลยู Shift X ศูนย์ อี เอ็กซ์ อี ต่อเส้นให้ยาวนะครับ ต่อไปกด อาร์ ดับเบิลยู Shift X หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี ต่อไปนะครับ กด R Shift สี่ สอง สาม อี เอ็กซ์ อี นะครับ ถัดต่อไปจะกด เอ็กซ์ ดับเบิลยู Shift สี่ สอง สาม อี เอ็กซ์ อี ต่อไปครับ การต่อเส้นครับ ให้กดขึ้นข้างบนแล้วก็กด X อี เอ็กซ์ อี แล้วก็ต่อเส้นให้ครบเท่ากันครับ ต่อไปเป็นการเซฟนะครับ กด index หนึ่ง เก้า อี เอ็กซ์ อี อี เอ็กซ์ อี Shift Edit S H S C H อี เอ็กซ์ อี Shift จุดครับ ต่อไปเป็นการต่อวงจรนะครับ อันดับแรกก็ นี่ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ เข้าสวิตช์หนึ่ง สวิตช์หนึ่งจัมเข้าสวิตช์สองนะครับ ต่อไปก็ X ศูนย์ เข้าข้างล่างสวิตช์หนึ่งนะครับ แล้วก็ X หนึ่ง เข้าสวิตช์สองนะครับ ต่อไปก็เอา ยี่สิบสี่ โวลต์ เข้าขั้ว C output C ออก Y ยี่สิบสาม เข้ามอเตอร์นะครับ ต่อไปก็ออกมอเตอร์เข้าศูนย์โวลต์นะครับ นี่นะครับ กดเริ่มอันนี้ นี่ครับ ต่อไปครับ เอาศูนย์โวลต์ อีกตัวครับ เข้ากับตรงนี้นะครับ คอมมอนตรงนี้ ต่อไปก็เอา
เหมือนเป็นทางงานบ้านนี่แบบมีมารยาทเนาะ
ศูนย์บวก เข้ากับตรงนี้นะครับ ต่อไปก็ ขั้วลบ เอ้ย นิวตันนะครับ เข้าขั้วลบของ มิเตอร์นะครับ เริ่มกดโปรแกรมได้ครับ นี่ครับ เข็มขึ้นครับ มอเตอร์ก็หมุนครับ กดปิด มอเตอร์หยุด เข็มก็ตรงครับ ผมครับ